ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมยังไงผมอยากให้อยู่ด้วยกันไปจนจบนะครับจริงๆเรามีอธิบายไว้เยอะมากก็ตัวนี้เป็นเครื่องสำหรับการตรวจเช็คเพชรพลอยนะครับสามารถเช็คเพชรได้เช็คพลอยได้นะครับตัวเครื่องหน้าจอจะมีบอกอยู่แล้วว่าพลอยชนิดที่คุณลูกค้าไปตรวจเป็นพลอยชนิดไหนนะครับตัวนี้จะมีแขนที่ยื่นออกมาจากตัวเครื่องคือเป็นหัวสำหรับการเช็คนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้สามารถเช็คเพชรได้แล้วก็มีแท่นสำหรับการเช็คพลอยนะครับก็เช็คได้ทั้งเพชรทั้งพลอยนะวิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปนะครับแล้วก็อยากให้ดูตัวเครื่องก่อนผมมีสองแบบมีรุ่น Presidium แล้วก็ตัวนี้จะเป็น SmartPro นะครับก็จะมีเป็นแบบนี้อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะคุณลูกค้าถ้าเกิดท่านไหนที่สงสัยหรือว่าไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับในเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องนะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะแนะนำการใช้งานนะครับก็คือเราเสียบปลั๊กปกติเลยแล้วก็ต้องจับแขนตัวนี้ออกมานะครับตัวสีเงินที่คุณลูกค้าเห็นด้านหน้าจะเป็นแผ่น test นะครับจะเป็นตัวหนึ่ง test diamond แล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็นการ test พวกที่เป็น sapphire นะครับก็กดปุ่มเปิดนะครับตามที่ผมใช้งานครั้งแรกคือกดปุ่มตัวกลางสำหรับการเปิดนะครับการใช้งานตัวเครื่องตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องตัวเก่าที่เราใช้งานมาเกือบสิบปีแล้วนะครับแผ่นนี้คือแผ่นที่เราใช้สำหรับการ test นะครับจะเป็นพวก test diamond ได้นะก็ตัวนี้จะเทียบกับ diamond เลยคือเพชรนะครับก็คือก่อนที่จะเช็คเพชรก็สามารถเทียบกับแผ่นเมื่อกี้ได้แล้วก็ตัวนี้ผมจะเอามาเทียบกับตัวที่เป็น glass นะครับเป็นแก้วก็ลองดูนะคุณลักษณะของแก้วก็จะขึ้นเป็น glass แบบนี้เลยนะครับตามในวิดีโอที่ผม ให้คุณลูกค้าดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเทียบกับเพชรนะครับที่เป็นเพชรแท้ถ้าเกิดเป็นเพชรแท้เขาก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่สามารถแยกเพชรแลบได้ไม่สามารถแยก moissanite ได้นะครับทุกตัวที่มีค่า เก้าจุดห้า ขึ้นเขาจะขึ้นเป็น diamond นะครับแท่นตัวนี้จะเป็นเปรียบเสมือนกับแท่นที่เราใช้สำหรับการเช็ค sapphire หรือว่าเป็นพวก ruby นะครับจะเป็นเหมือนแผ่น cal เนาะก็ถ้าเกิดก่อนการใช้งานสามารถลองเทียบก่อนได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเอา diamond กลับเข้ามาเช็คอีกครั้งนะครับหลังจากที่ลองแผ่นตัวที่เป็น ruby กับ sapphire ไปนะครับสำหรับการเทียบเนาะตัวนี้เวลาเราเช็ค diamond นะครับเขาก็จะขึ้นแบบนี้จะเป็นเพชรแลบหรือว่าจะเป็น moissanite ก็จะขึ้นในแถบของ diamond นะครับตัวนี้ไม่สามารถแยกได้แต่เวลาถ้าเกิดโดนโลหะนะครับเขาจะมีโหมดการ error ขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดโดนโลหะของตัวชิ้นงาน ตัวนี้จะเป็นพลอยเขาเรียกว่าเป็น ซี แซด นะครับจะเป็นเพชรรัสเซียเนาะถ้าเกิดตามความเข้าใจนะครับเป็น ซี แซด ซี แซด จะขึ้นมาเป็น glass นะครับจะขึ้นแบบนี้เลยถ้าเกิดเป็น glass ก็จะขึ้นฟ้องแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดเป็น ซี แซด ตัวนี้เราจะทำการแยกนะครับก็ถ้าเกิดเป็นเพชรแท้ก็จะขึ้นเป็น diamond แต่ถ้าเกิดเป็น ซี แซด ก็จะ แยกขึ้นมาเป็น glass นะครับค่าความต่างก็จะมีตัวนี้ที่ผมถืออยู่จะเป็นทับทิมนะครับถ้าเกิดไปโดนโหมดทับทิมก็จะขึ้นในโหมดของ sapphire หรือว่า ruby แบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวทับทิมเนาะตัวนี้เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วแล้วตัวนี้ผมกลับมาเทียบเพราะว่าผมไม่มั่นใจแล้วก็ลองจิ้มใหม่ที่ตัวที่เป็นเม็ดทับทิมนะครับก็จะขึ้นในแถบเดิมนะครับก็คือตัวนี้ค่าถูกต้องแล้วสำหรับเม็ดนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็ต้องต้องบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจเลยสำหรับงานเม็ดสีขาวเม็ดนี้ผมก็เลยขออนุญาต cal ก่อนก่อนการตรวจสอบนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับท่านไหนที่เอาเครื่องไปใช้สามารถ cal ก่อนได้แล้วก็ตัวนี้ผมเช็คกับตัวเครื่อง ตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นควอตซ์นะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจแต่ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเป็นสังเคราะห์หรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้คุณสมบัติของตัวสินค้าที่ขึ้นมาก็จะอยู่ก้ำกึ่งนะครับ ในแถบของตัวที่เป็นควอตซ์เนาะ แต่งานตัวนี้จะเป็น amethyst นะครับ ก็เดี๋ยวอยากให้ลองดูนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็น amethyst เขาก็จะขึ้นในแถบนั้นเลย ก็จะมีแถบที่เขียนอยู่นะครับ ที่เป็นแถบของตัว amethyst นะครับ ก็ลองลองดูก่อนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็น amethyst เดี๋ยวผมจะลองเอาหยกมาเช็คให้นะครับ คือตัวนี้เราจะมีการเช็คหยกให้ด้วย ถ้าเกิดงานของคุณลูกค้าถ้าเกิดเป็นหยกเขาจะขึ้นในลักษณะอยู่ในระดับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหน้าจอเขาจะมีเขียนบอกอยู่แล้วว่าเป็นงานชนิดไหนนะครับ หยกก็จะขึ้นใน ตัวโหมดของที่เป็นเจไดนะครับ ก็จะขึ้นเข็มจะวิ่งชี้อยู่ประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาซิทิลินเนาะถ้าเกิดออกเสียงผิดขออภัยนะครับ มาเช็ค คุณลูกค้าลองสังเกตนะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ในโหมดไหนนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นซิทิลินก็จะขึ้นในโหมดของซิทิลินนะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด งานตัวนี้สีนี้ อันนี้คือซิทิลินนะครับ ก็เราเช็คแล้วค่าเขาก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ในลำดับต่อไปที่เราจะเอาขึ้นมาเช็ค ตัวนี้จะเป็นโทปัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทปัสเม็ดสีฟ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะขึ้นเป็นขนาดไหนนะครับก็จะขึ้นในโหมดของตัวโทปัสนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เกินไปหา ruby เนาะ ก็ตัวนี้คือค่าของเขาคือถูกต้องแล้วนะครับ ที่เป็นโทปัสนะครับ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ด้วยกันแล้วก็ลองดูไปเรื่อยๆเนาะ เราจะมีงานหลายแบบที่ให้คุณลูกค้าดูนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ตัวนี้ผมจะทำให้คุณลูกค้าลองดู อยากให้คุณลูกค้าลองสังเกตดูนะครับ ตัวที่ผมเอาให้ดู ตัวนี้จะเป็นตัวพลอยสังเคราะห์นะครับ คือต้องบอกคุณลูกค้าก่อนว่าตัวนี้เป็นพลอยสังเคราะห์ที่ผมทำเป็นข้อสังเกตนะครับยกมาเป็นข้อสังเกตในการใช้เครื่องนะครับ คุณลูกค้าจะได้รู้ตั้งแต่เป็นพลอยธรรมชาติ แล้วก็ตัวที่เป็น ความน่าสังเกตของตัวสินค้าเนาะ ตัวนี้เป็นเม็ดสีชมพูซึ่งขึ้นมาเป็น sapphire หรือว่าเป็น ruby ซึ่งเป็นเนื้อแข็ง แต่ในข้อสังเกตของผมคือผมยังไม่เคยเจอพลอยเนื้อแข็งที่เป็นสีชมพู อาจจะมีแต่ผมไม่เคยเจอ ผมก็เลยต้องใช้การวิเคราะห์หลายแบบนะครับ โดยอันดับแรกผมใช้ตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นพลอยสีชมพูนะครับ ขึ้นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้จะขึ้นเป็น sapphire เนาะ เดี๋ยวผมให้คุณลูกค้าลองดูแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองซูมดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ตัวนี้เขาขึ้นมาสุดแบบนี้นะครับ หลังจากที่ตัวนี้นะครับ เราพยายามเช็คอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ก็จะได้ค่าเดิมคือเป็น sapphire นะครับ ก็เป็น พลอยเนื้อแข็ง เราค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น synthetic เราเลยทำการเช็คด้วยวิธีการทางอย่างอื่นนะครับ ก็สุดท้ายแล้วเราได้ข้อสรุปของพลอยเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้คือ synthetic หรือว่าพลอยสังเคราะห์นะครับสำหรับเม็ดนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปผมจะให้คุณลูกค้าได้เห็นแท่งสังเคราะห์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องไม่สามารถแยกแท่งสังเคราะห์แบบนี้ได้นะครับ เพราะตัวแท่งสังเคราะห์ตัวนี้นะครับเกิดจากกระบวนการการผลิตของมนุษย์นะครับหรือว่าการทำจากเครื่องหล่อขึ้นมาเนาะแต่ทุกครั้งผมก็จะมีแนะนำคุณลูกค้าตลอดนะครับเราจะสามารถเช็คของแท้ได้จากหนึ่งเราดูจากเครื่องได้นะครับสองเราหาเส้นจากธรรมชาตินะครับตัวนี้ผมเอามาเทียบให้ดูคือตัวนี้จะเป็นทับทิมกับตัวที่เป็นไพลินนะครับจะเป็น sapphire เนาะเป็นพลอยเนื้อแข็งก็จะขึ้นในโหมดของตัวที่เป็น ruby หรือว่า sapphire ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะลองเอาตัวนี้ขึ้นมาเช็คให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกตัวนี้ไม่ใช่ glass นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกที่เอามาเทียบให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูมันมีหลายแบบมากเลยนะครับตัวที่เป็นแท่งสังเคราะห์นะครับก็จะมีทั้งที่เป็นตัวโทปัสด้วยนะครับเดี๋ยวอยากให้ดูนะซึ่งแท่งสังเคราะห์มันก็จะมีหลายเบอร์หลายความสะอาดแต่ในเรื่องของการสังเคราะห์เราอยากให้คุณลูกค้าทุกท่านทราบเหมือนกันว่าการสังเคราะห์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเพชรไม่ว่าจะเป็นพลอยทุกอย่างมีการสังเคราะห์ขึ้นมาหรือการทำแบบเลียนแบบขึ้นมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ จะเป็นแท่งสังเคราะห์ที่เป็นตัว ruby นะครับหรือว่าเป็น sapphire ที่เป็นพลอยเนื้อแข็งทุกตัวเครื่องจะจับจากตัวที่เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นค่าความแข็งของตัวชิ้นงานนะครับอันนี้จะค่าความแข็งระดับเก้าขึ้นนะครับก็คือมีค่าความแข็งที่เป็น sapphire กับ ruby เนาะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนแบบงงก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะทักเข้ามาคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ แล้วก็อีกแท่งหนึ่งตัวนี้จะเป็นแท่งที่เป็นโทปัสนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรแต่เป็นแท่งสังเคราะห์นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในพวกเป็นโทปัสนะครับแล้วก็จะมีอยู่ในตระกูลนี้นะครับอยู่โดยประมาณที่เป็นโทปัสเนาะเพราะวันนั้นผมจำไม่ได้ว่าตัวด้านด้านหน้าเขาเขียนไว้ว่าเป็นแท่งอะไรนะครับพอดีตัวนี้ผมไปยืมมาจากห้องวิเคราะห์อัญมณีเนาะก็ จะมีที่เป็นกระบวนการในเรื่องของการทำขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้แท่งนี้เป็นโทปัสนะครับ ก็อันนี้คือพลอยสังเคราะห์นะครับเป็นแท่งสังเคราะห์ที่สังเคราะห์ขึ้นมาแล้วเราเอาไปเจียระไนเป็นตัวพลอยนะครับ ในเรื่องของข้อสังเกตก็จะมีหลายแบบนะครับในเรื่องของที่เป็นโทปัส เราจะสังเกตจากเส้นที่เป็นธรรมชาติเนาะตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาสังเคราะห์มาเลียนแบบ น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นซิทิลินหรืออะไรสักอย่างแต่ตัวนี้เป็นเจดเป็นเป็นหยกที่มาจากธรรมชาตินะครับถ้าเกิดผิดพลาดขออภัยแต่ตัวนี้เป็นหยกที่มาจากธรรมชาติจริงๆก็ตัวเครื่องจะชี้ไปที่เจดนะครับเป็นเจไดนะครับประมาณนี้ก็จะขึ้นไปที่เจไดเนาะก็ให้คุณลูกค้าดูประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องที่ใช้สำหรับการตรวจเพชรพลอยทุกตัวนะครับสามารถใช้งานได้นะครับคุณลูกค้าใช้งานได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้งานเลยนะครับแต่ผมต้องบอกคุณลูกค้าก่อนว่าพลอยทุกตัวมีเส้นที่มาจากธรรมชาตินะครับอย่างตัวนี้ที่ผมเอาโชว์ขึ้นมาถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็น ทุกตัวเลยนะครับว่าเข้ามาจากธรรมชาติจะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะก็ถ้าเกิดพลอยสวยๆผมก็แนะนำสามารถเข้าแลบได้ก็อยากให้ได้เป็นใบ cer ออกมาเลยนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นพลอยที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นพลอยเป็นเพชรหรือว่าจะเป็นหยกที่เราเอามาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับเพราะตัวสินค้าของเรามันมีหลายตัวแล้วก็หลายแบบมากๆสุดท้ายแล้วขอขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์กองแก้วนะครับเป็นอาจารย์สอนสาขาวิเคราะห์อัญมณีนะครับโรงเรียนฝึกอาชีพบางรักนะครับยังไงก็ฝากไปเรียนกับอาจารย์ท่านได้นะครับ